ทำไงผมจะ
อะไรครับอาการอาการเป็นไง
เออว่าไง เอเบน
หายหูดับครับพี่
โอ้มัน
ฟาร์มยังฟาร์มยัง
มันน่าจะไปที่เมืองครับถ้าอย่างนั้นนะครับ ดับไหมดับไหมตอนนี้ดับไหม
เออมึงฟาร์ม
ดับดับยางครับ
แล้วเราไม่ลดสล็อตเลยเพิ่มสล็อตตั้งจากเมื่อวานต่ออีกอะดิ
ยิ่งโทรเมื่อกี้ยิ่งโทรก็ยิ่งลดเมื่อกี้ยิ่งโทรก็ไม่ได้ยินเสียงดับกันหมดเลยครับ
ยังเออ
ดับดับ
เดี๋ยวผมไปส่งคนนี้ก่อนครับพี่เดี๋ยวผมมา
โห
ได้ครับได้ครับตอนได้ได้ครับแจ็ค มันฝืนไงมันฝืนไงเอารถบักอีก
เอ้ย
โอ้
เฮ้ยได้ยินเสียงผมไหมเนี่ย
ได้ยินครับ
ได้ยินได้ยิน
มาครบทุกอย่าง
ได้ยินได้ยินได้ยิน
มาครบทุกอาการเลยเว้ยวันนี้ครบทุกอาการเลยเว้ยเดี๋ยวผมมาเดี๋ยว
นั่นน่าจะมีเอาผ่านแล้วนั่งหกเนาะ
มันไม่มีไง
มีมีผมมีเดี๋ยวผมเบิกเอาปะ
อุ้ยครับ
เอาได้มาดิมาดิเบอร์มาดิ
มีเหรอ
โทรบอกแจ็คดิ
ครับ
สวัสดีครับบอกสวัสดีครับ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 
ไม่มีพี่มีแต่รถโล
เอ้ยพี่เปา
ครับ
วันนี้ผมคุยกับเอโชกับยูเมะ
อืม
เขาเขาเขาถามว่าพี่ตอมีสล็อตให้หนูว่างไหม
อือหือ
เขาก็บอกว่ามีมีครับ
ยูเมะนะมีสิ
ใช่ใช่
ได้เลย
เพราะว่า
โอ้ยได้แต่คนลั่นๆเลยดิได้แต่
ไอโฉก็จะจะพักจากเคโอ ดี
ได้แต่คนลั่นๆเลยดิพี่ตอส
ไอไอโฉจะพักจาก เค โอ ดี เหรอมาก็ได้
ใช่ครับใช่ครับ
ยูเมะกับไอโฉเหรอ
คุยกันตอนเก้าโมงสิบโมง
ได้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 
ใช่เขาเขามาดูของ
ไอโฉเงินมันเยอะหรือเปล่าหรือของมันเยอะ ของในตู้น้องเยอะไหมพี่มีเกาะสามหมื่นอ่ะ โอ้ ตอด ตอด
ใช่ไหมตั้ม
โอ้
ครับว่าไงนะครับ
ตั้ม
หืมว่า
ตั้มมีตั้งสองพันเอ็มเนาะ
หาไม่งั้นเมื่อกี้เสียงมันหายหมดเลย
ไม่มีผมไม่มีเลย
อืม
เงินแก๊งไม่ใช่เงินผม
ตั้มตั้มตั้มก็ทำใหม่ คนในกี่คนเนี่ยตั้ม ในแก๊งเมื่อกี้
โอ้เกือบสิบเกือบสิบ
ไม่ใช่ละ พอรู้นะตามนะแม้แม้กระทั่ง
แม่พวกก็ตอบฝีมือดีมีของมาอยู่ด้วยอ่ะบอกพี่เกตบอกว่าขอได้ไหมสิบคน
เขาเขาไปเขาไปทำงานแล้ว
เขาไปดีได้ดีแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เออ
อ๋อเข้าไปได้ดีนะ
สุดท้ายมีแค่พี่เอ๋เว้ยที่อยู่กับมึงน้อง
ครับพี่ชาย
รู้แล้วใครเลียวไม่เลียวดูเอาเอง
ไอ้ตั้มมันจะตอบเสียงอุ้ยไอ้
ไม่เขาพี่
นะ
ตอด
พี่เขา
พี่เปา
ครับตอดครับ
เขาไปนี่ไงอีก
ก็นั่นแหล
แยกกัน
ไม่ใช่
ะก็
เฉย
มันก็
เขาไม่เลียวไงพี่เลียวไงน้อง
ๆอ๋อโอเคครับ
ตอด
พี่
เขาก็แยกย้ายกันไปเติบโตเนาะ ไอ้ตั้มก็อยู่กับเราก็ดีแล้วไง โอ้ วันนี้กูต้องเล่นเกมผีให้ได้เอาปะพนันเลย ยังไม่ก็ประกอบความใหม่เลยครับ โอ้คุยพรุ่งนี้รู้เรื่องเหอะ ฮัลโหลครับ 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 ฮัลโหลฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหลฮัลโหลครับ โอ้ ฮัลโหลครับ เออไม่ต้องเล่นหรอกอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยต้องเล่นหรอกฮัลโหลครับคุณผู้หญิงได้ยินผมไหมครับ คุณผู้หญิงครับสวัสดีครับได้ยินผมไหมครับ คุณผู้หญิงครับ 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 โอ้ แจ็คได้ยินพี่ปะ โอ้
ได้ยินแล้วครับผมได้ยินแล้ว
โอเคครับ ได้ยินกันไหมได้ยินกันไหม
ได้ยินครับพี่ได้ยินครับได้ยินครับได้ยินครับ
ได้ยินตอนได้ยินไหม
ได้ยินแล้วครับพี่
โอเคมันดับชั่วคราวอ่ะมันดับแบบ
เป็นที่ระบบเสียงเหรอตอนนี้ใช่ไหมมีปัญหา
ใช่ ใช่ไม่เกี่ยวกับส่วนตัว
เจอเจอคนนี้อีกแล้วครับ
ใครครับเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ใครน่ะ
อ้าวเจอที่กระดาษตรงริมทะเล
เจอเมื่อก
ใครครับ
ี้เจอเมื่อกี้เมื่อกี้เขา
สวัสดีครับ
เขาทำ
มาขอเข้าแก๊งหน่อย
เขาทำอะไรเนี่ย
สวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับ
ไม่ไม่ ยังไม่ ไปก่อนเลย
โอเคโอ้กู จากตอนนี้เริ่มไม่ไหวอัพการ์ดจออะไรดีโอ้ต้องดูงบประมาณแล้วว่างบเท่าไหร่ครับไหวไหวเท่าไหร่งบเท่านั้นเลยครับ ฮะ
ดูกระดาษจริงครับโอ้คนจะจัด
วันนี้คนออนเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหพันสามมึงเปิดสล็อตเยอะขนาดนี้ สล็อต โอ้
ออส
โอ้
ตะกระตุกแล้วหรือเปล่า
กระตุกครับกระตุกครับ วาร์ปครับ
รถรถเบี้ยวแล้วครับ
มันรถเบี้ยวรถวาร์ปไปมีหมดเลยครับ
แต่ผมขับปกตินะครับพี่
เออพี่เสียงเสียงแจ็คกระตุกครับกระตุกปะ โอ้โหเอ้ย หืม <laughs> ไอ้เหี้ยจะเล่นยังไงเอ้า ซ่อมซ่อมก่อนครับ
ขอตั้งหน่อยตั้ม สามเก้าสองแปด
ซ่อมเท่าไหร่อ่ะแจ็ค ตั้งมาได้ปะได้ยัง
ตามดีใช่ปะน้อง
ได้ได้ยังได้แล้ว อ่ะโอเค
เขากำลังหาวิธีแก้อยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
พี่ไม่รู้ครับพี่ก็เป็นผู้เล่นนี่แหละครับแจ็คน้องเขาก็คงแก้กันอยู่แหละแต่ว่าคนมันออนพันสามพันสามไง
โอ้เอา
ได้ยินนะครับได้ยินนะครับ
ได้ยินแล้วเพิ่งได้ยินเนี่ยครับ
ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้ว
โอเค ต้องรีนะต้องรีต้องทำหูให้ใหม่นะ
มันมันต้องรีครับมันเป็นที่
ต้อง ต้องทำด่วนเลยนะต้องทำด่วน
วันพรุ่งนี้
ต้อง
ใช่
เลยนะต้อง
ต้องต้อง
ใช่ครับ
ทำด่วนเลยนะต้องทำด่วนเลยนะระบบเสียงเนี่ย
รีนะต้องรีนะ เอารถก็เอาโอเคมา
อุ้ยรับคนเข้าแก๊งฟูลเฮาส์แลกเหลือง
ตามมาตามมาตาม
ไปพันธุ์
โอ้
อ้าวแล้วบอกคุณทำไม โอ้ ผมฟังเอาเลย
มันพูดอะไรวะ พี่เปาเขาเข้าใจแล้วพี่ไปใส่การ์ดจอใส่การ์ดจอใส่ใส่การ์ดจอ
เอาแล้วตลาดอีกก็ไม่มีใครยืนก็ต้องเป็นของเอ็มดีหรือเปล่าหรือว่าเป็นประเทศ
โอ้ผมไปยืนอีกที่แล้วครับผมไปยืนในตรงไอ้แรงมาร์คตรงนู้นนะครับ
แลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์คเขาลงที่เบิกรถอะไรให้หมดแล้ว
ใจกลางเหรอ
ลงแล้วเหรอครับ
แรงกลางเดี๋ยวเดี๋ยวลงหลังรีครับ
อ๋อ
เนี่ยครับ
แลนด์ไหนแลนด์แลนด์แลนด์มาร์คนะตอน
ไอ้ที่เราชอบนี่ไงครับแลนด์มาร์คตรงเนี้ย
อ่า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 ไอแลนด์ไอแลนด์สามเหลี่ยมเนี่ยเนี่ย
เนี่ยครับที่สาธารณะครับ
อ่าอ่า
ผมว่ามันสวยดีนะ
ฮัลโหลไปนัท
ได้ครับพี่
เออเปล่าเปล่า
เนี่ยเนี่ย
มาพี่มาแล้วเฉยไม่มีอะไร
อ๋อไอ้
คุณแจ้ว่าสวยไหมครับตรงนี้
ตอนนี้เล็กซัสอยู่กับผม
ดีครับดีดี
แต่ว่าเดี๋ยวผมเอาเจ๊กมา trade ไอซูเปอร์กับออดี้ให้
ว่ากันว่ากันว่ากัน
แต่แต่คือรถพี่คันนึง
วิวดี
พี่มันอยู่กับเวสอะ
วิวดี ต้องรอดูกันหลาดว่า
พังอะพี่
ไหน
ไอเวสเหรอ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากัน
ได้พี่ชาย
ครับโอเคครับ
ไม่
ฮะ
บล็อกตรงนี้ให้มันเข้าแบบขับรถเข้าไม่ได้ก็กันเรือนได้อยู่นะครับนั่นแหละ
ใช่ใช่ผมว่าต้องต้องให้เขากัน
ใช่ครับ
อะไรวะกูฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย วิกินข้าวก่อน กินข้าวก่อนข้าวเดี๋ยววะ
ตำรวจครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ตอนนี้ก็คือทำงานทำได้ปกติใช่ไหมครับ
คุณตำรวจชื่ออะไรครับ
ชื่อดุกดุยครับ
โอ้ คุยเลย
เหงา
ดีตามวันเลยใช่ไหมพี่
เหงาไหม
ใช่ใช่ใช่ดีเลยดีเลย
นี่เป็นผอเหรอเอ้ยไม่ใช่ผบเหรอครับ
ผอไม่ใช่ผบครับ
อุ้ยพี่โทษ
สวัสดิการตำรวจมีอะไรบ้างครับผมอยากเป็นตำรวจอะ
อะไรนะครับผม
คนนี้ไปที่จะสอบ
สวัสดิการมีอะไรบ้างครับ
มันไม่สนุกมันคุยไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
อีกแล้วมาแล้ว
เอาเอาเฮ้ย
ไปแล้ว
ไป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 
มาแล้ว
หนี
ยิงมันดิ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 
ยิงดิยังไม่ยังไม่ล้มด้วยพวกนี้ยังไม่ล้มด้วย ยังไม่ล้ม
อ้าว
อ้าว
อุ้ย
ไม่
ไม่พังไม่พังไม่พังเว้ย
ไม่พัง
ไม่พังเว้ยต่อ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 ยรถเว้ย ต่อยรถดิต่อยรถดิต่อยรถดิอยากพังว่ะอยากพังว่ะ
โอ้โหมาต่อยเลย
อยากพังเว้ย
เฮ้ย
อยากพังว่ะอยากพังเว้ยเท่เท่แล้วไหนเท่เอ้ยเท่จัด
โอ้โหเอ้ย
อยากพังว่ะอยากพังเอ้ยอยากพังเว้ยเท่เท่โอ้เท่ไป เท่ไปเท่ไปน้อง
บดบด
เฮ้ยเท่ไปเท่ไปเอ้าไปแล้วโอ้โหอย่าโชว์อย่าโชว์รถระเบิดสักหน่อย
เขาแก้ไขจริงครับ
เขาแบนเขาแบนเร็วนะเขาแบนเร็วนะเขาแบนเร็วนะ
แบนไวครับ
อันนี้ ต้องชมนะ
เขาไปไหนแล้วครับเนี่ย
แบนแล้ว
โอ้โห
แบนแล้วแก้มา
ไวมากไวมากไวมาก
แก้เรื่อง support มาแล้วนะครับตอนนี้
ไม่เกินสิบโอ้
โอ้มาอีกแล้วเหรอครับมาอีกแล้วเหรอครับ ใจเย็นนะครับผมโอ้โห
ขอขอก่อน
มากันไม่ขาด
ใช่ไหมครับนี่ใช่ไหมครับใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหมครับ
ชนไหมครับเนี่ย
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ไหมครับผมถามเนี่ยใช่ไหมครับ
ฮัลโหล
อ้าว ใช่ไหมครับ
บอกพี่บอกพี่ผม
ผมอะไรครับ ผมอะไรครับ ใช่ไหมครับเนี่ย
เกินพี่ใจเย็น
มีของไหมครับมีของไหมครับ ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
อันนี้เลื้อนเปล่าครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้เล่นยังไงวะเนี่ยกู มาแชทมาได้ไอ้ฝากดูแชทด้วย มันคนเยอะทุกที่เลยอะ ไปที่ไหนก็มีแต่คนอะ โอ้ ตามตามตามหลุดตามหลุด แจ็คตามอยู่ไหนวะ เออ ตามตาม ตาม โอ้โห
อ๋อพี่โทษครับโทษครับ
ผมดับเหรอ
ครบแล้วครบแล้วดับหมดเลยดับหมดเลยดับหมดเลยมาละมาละดับหมดแล้วมาละมาละมาละ
โอเคครับ
ครับ
รถนี่ผ่านสมรภูมิมาเยอะจริงๆนะครับ
<laughs> คือ
ทำไมตูดเป็นงั้นนะครับ
ฟัง
โอ้ยไอ้รถพังหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
คือรถทั้งวันเลยช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยเหมือนเป็นช่างเลยช่วงนี้
แป๊บแป๊บซ่อมอ่ะแป๊บแป๊บซ่อมอ่ะแป๊บแป๊บซ่อมอ่ะน้อง
เออเอามีใครรถอีกไหมครับไม่มีนะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
โอเคครับ มันเบรกไม่ได้จริงนะครับ
ใช่ใช่ครับ
มันแดงมันแดงมันแดง
มันจะเบรกไม่ได้ถ้ามันร้อนมัน
เอาเอาไว้ทำอะไรครับ
ผมผมก็ไม่รู้มันเป็นลูกเล่นของเขามั้งครับแต่ผมว่าให้เอาออกเถอะ
มันมันจริง
จริงๆเมื่อกี้พี่เบรกไม่ได้เลย
เอาออกดีกว่าพี่ว่า
มันจะเบรกไม่ได้ มันจะไหลอะรถมันจะไหลไปข้างหน้าเอง
อันนี้มันซ่อมยังครับ แจ็คแจ็คเรียกแล้ว
หลอนนะผมบอกเลยตอน อุ้มนี่หลอนนะเดี๋ยวกดต้องต้องใช้ตังค์ครับ
ฮัลโหลคันเร่งมีปัญหานะครับ
สามเก้าสองแปด
สามเก้าสองแปด โอ้ อ่ะ ให้รับให้รับให้รับ
โอ้
พี่ปอจะไล่โรเอใช่ครับพรุ่งนี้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 กูใส่ให้บอกใคร
ขอโทษครับพี่ ผมขอโทษผม เอฟ ซี พี่นะ
เฮ้ยมึงนี่แบบหลายทีแล้วนะมันจะเล่นกันสักทีเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ
โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเอาเลยเอาเลยบ๊ายบายน้องโชคดี
ยังเลื้อน
ก็เอาเล่นให้มันดีๆดีเล่นให้มันดีๆดี
เออเป็น เอฟ ซี ก็ต้องเล่นดี
แม่งแม่งจะบอกว่าพี่หูดับกันมันชี้นิ้วอะ
ไม่ดับนะ
ไม่ดับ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 
ไซตามะไปไซตามะเปิดโหมดไซตามะ
ไป เรียบร้อย
หมัดเดียวจอ
อันนี้คืออันนี้คือดิสหรือว่าบินครับ
โดนแบน
โดนแบนเลยครับโดนแบนไม่รู้จักกันมามามา
เอาลูกเอบอกเหรอ